ครับ การติดเชื้อสะสมในมาเลเซียเขาปิดเมืองสนิทวันนี้นะครับปิดสนิทเพราะว่าการระบาดในแคมป์งานก่อสร้างการระบาดในคลัสเตอร์ใหม่ๆตามโรงงานอุตสาหกรรมแม้กระทั่งนิคมอุตสาหกรรมในเรื่องของการทำถุงมือยางที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ระบาดเติบโตเข้ามานะในมาเลเซียวันนี้ประเทศมาเลเซียอยู่ที่ 69,600 แค่ไข 696,408 คน วันหนึ่งในมาเลเซียวันนี้ 5,293 คน 5,000 6,000 7,000 5,000 6,000 7,000 มาเลเซียตั้งใจว่าจะเปิด เมืองในเดือนสิงหาคมนะครับผมก็ยังดูท่าทางและวี่แววว่าก็ยังหนักหนาสากันนะครับตามประเภทอย่างนี้นะครับ การเสียชีวิตในมาเลเซียนั้นเขาเสียชีวิตถึง 4,408 คนแล้วนะครับวันหนึ่ง60 คน 70 คน 100 คนในบางวันนี่คือมาเลเซีย ทำไมผมต้องนำเรื่องราวของประเทศมาเลเซียทำไมต้องนำเรื่องราวของประเทศพม่าเพราะนี่คือหนทางของการแพร่กระจายเข้ามาสู่ประเทศไทยข้ออย่างที่ผมบอกกันมาเลเซียมันตึงเครียดมาตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วก็ปิดล็อกดาวน์เมืองมาตลอดนะครับไม่เคยได้เปิดเมืองเปิดปุ๊บก็ปิดต่อเปิดปุ๊บก็ติดต่อปิดเมืองนี้เมืองนี้แล้วก็อยากไปย้ายตอนนี้ก็ปิดทั่วประเทศนะ นายกรัฐมนตรีมาเลเซียประกาศไม่รับเงินเดือนของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียทั้งหมด เอามาจับจ่ายใช้สอยเรื่องการป้องกันโควิด -19 ป้องกันต่อสู้โควิด -19 นะครับซึ่งประกาศไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ นั่นเองขอบคุณท่านบรรยง <laughs> ขอบคุณท่านพลวิวัฒน์บุญมายศพงศ์ด้วยนะครับสระบุรีติดตามรับชมกันในค่ำคืนนี้นะครับนี่คือเรื่องราวที่ผมกำลังบอกว่า เรื่องราวที่ผมกำลังบอกว่าต่อจากนี้ไปไม่ง่ายเลยสำหรับประเทศไทยหากจะโดนลุกรานเข้ามาจากทางด้านใต้ก็เจอแล้ววันนี้ที่ยะลาวันนี้200กว่าคน300คน คลัสเตอร์ใหม่ที่ยะลานะเดี๋ยวผมให้ดูคลัสเตอร์ใหม่ที่ยะลาเขาบอกว่า เพิ่มขึ้นมานะอย่างน่าใจหายนะครับข่าว เจ้า23นะก็ลงไว้ <laughs> เนี่ยครับคือถ้าเพื่อนบ้านระบาดอย่างหนัก หลีกหนีไม่พ้นนะครับว่าเราจะอยู่นิ่งนิ่งนิ่งเฉยๆและเราจะอยู่แบบสบายๆนะครับไม่ต้องอะไรนักหนาคือชายแดนที่รั้วชิดติดกันนั้นมันด่านที่มาถูกต้องธรรมชาติก็มีด่านที่มาด่านตามธรรมชาติหนีเข้าป่าตามร่องห้วยร่องเขาข้ามฟากข้ามฝั่งมาก็ได้รับความร่วมมือจากคนไทยนี่ครับชักนำพากันมาเหมือนในพม่าที่เดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทยทางแม่สอดทางกาญจนบุรีราชบุรีต่างๆเข้ามาแม่สาย <laughs> ตั้งแต่เข้ามานะครับของคนไทยเนี่ยพาเข้ามานะครับไม่ได้เขาไม่ได้หนีเข้ามาเองนะครับ นั่นคือเรื่องราวของโควิด -19 ที่เพื่อนบ้านเรากำลังระบาดอย่างหนักนะวันนี้อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับผมจึงเรียนว่า อย่างนี้เลยกันนะครับ ครับคือระบบ <laughs> สัญญาณอินเทอร์เน็ตผม hotspot เข้าไปในเครื่อง ในโน้ตบุ๊กนะครับมันก็เสียไม่มี Wi-Fi ที่นี่นะ <laughs> นะครับเพราะปรากฏว่าอย่างมาเลเซียวันนี้หนักหนาสาหัสที่สุดแล้วยังไม่รู้อนาคตว่าจะเปิดเมืองได้อย่างไรเพราะว่าการระบาดที่เพิ่มขึ้น 5,000 6,000 คนทุกวันนะครับนั่นคือประเทศไทยนั่นคือประเทศมาเลเซียเพื่อนบ้านของเรา วันนี้ประเทศไทยเป็นไงครับ 3,000 4,000 คนผมก็ยังไม่ ได้คาดการณ์นักหนาว่าโรคไวรัสโควิด -19 จากประเทศไทยเราจะจางหายไปในอย่างรวดเร็ววันนี้องค์การอนามัยโลกได้บอกแล้วว่า เราจะต้องฉีดวัคซีนนะครับให้ครบ 75% ของประชากรทั้งโลกนะครับการระบาดของโควิด -19 มันจึงจะทุเลาเบาบางลงนะครับ ดังนั้นผมจึงอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในวันที่ประเทศไทยเรานะครับเรายังฉีดวัคซีนได้แค่ วันนี้เราฉีดวัคซีนได้ คนที่ฉีดเข็มที่1นะ 8% 8.34 นะเดี๋ยวผมให้ดูตัวเลขนิดหนึ่งนะครับเพื่อบันทึกเรื่องราวไว้ใน Facebook ว่าวันนี้เราฉีดวัคซีนกันไปได้เท่าไหร่แล้วนะครับ วันนี้นะครับเราดูนะครับปริมาณการฉีดวัคซีนในประเทศไทยเรานะครับเราได้แล้ว7ล้านนะครับ7ละจาก Workpoint New นะ Workpoint New นี่ผมเอามาจาก Workpoint New นะครับยังไงก็ ต้อง ขออนุญาตเจ้าของก็ด้วยนะครับ 7,679,057 โดสแล้วนะครับ วันนี้ประเทศไทยเราต้องการฉีดวัคซีนให้ครบ100ล้านโดสนะครับ100ล้านโดสก็หมายความว่าประชากรของเรา50ล้านคน จะได้ฉีดคนละ2โดสก็เป็น100ล้านโดสเป้าหมายที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าจะต้องเปิดประเทศได้ใน120วันข้างหน้าก็คือวันที่จากวันที่16มิถุนายนก็ไปถึงวันที่16ตุลาคมครบ120วัน เราจะต้องฉีดวัคซีนได้100ล้านโดสนะครับดังนั้น วันนี้นะครับมาถึงวันที่21แล้วก็เป็นเวลา5วันผ่านมาเราก็ได้7,600,000แล้วนะครับ วันนี้นะครับเรารวมได้ทั้งหมดนะครับ ในวันนี้นะครับ 91,879 โดสแล้วนะครับนี่ก็เราดูนะคนที่ฉีดเข็มที่1นะครับได้วันนี้คนที่ฉีดเข็มที่1 คนที่ฉีดเข็มที่1นะครับ แล้วนะครับสำเร็จเสร็จสรรพแล้วคือ 5,500,000 นะครับวันนี้เราฉีดได้ 39,000 นะครับ 39,947 คนนะครับ คนที่ฉีดเข็มที่2วันนี้นะครับ 51,932 คนนะครับ รวมเสร็จสรรพแล้วในประเทศไทยเราณวันนี้นะครับคือคนที่ ฉีด2เข็มครบถ้วนกระบวนการนะครับก็คือไม่เป็นภาระกับใครอีกแล้ว คือ 2,153,018 คนนะครับนี่คือคนที่ ฉีดครบถ้วนกระบวนการนะฮะ คือไม่เป็นภาระให้กับใครอีกแล้วไอ้คนเหล่านี้นะครับ 2,153,018 คนนะนี่คือฉีดครบถ้วนกระบวนการ2เข็มเรียบร้อยแล้วนะครับก็คงจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือผู้ที่อยู่ทางด้านแนวหน้าในเรื่องของการ ป้องกันและก็รักษาดูแลคนป่วยคนเจ็บของโควิด -19 นะ32 ตรงนี้นะครับ 2,153,118 คนนะครับ ในวันที่ 16 ตุลาคมตรงนี้นะครับต้องเป็น50 ล้านคนนะครับตรงนี้ต้องเป็น50 ล้านคน เป้าหมายที่นายกรัฐมนตรีได้วางไว้120 วันนะครับมันก็จะต้องตรงนี้นะครับต้องให้ได้50 ล้านคนก็หมายความว่าต้องฉีดวัคซีนให้กับคน50 ล้านคนคือ100 ล้านโดสนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือ 3.2% ของประชากรณวันนี้นะครับแต่เราต้องการที่ประชากรที่ 75% นะครับตรงนี้นะครับ 75% วันนี้เราได้แค่ 3.25 คือเส้นทางอีกยาวไกลไหมครับก็ถามถ้าถามว่าเส้นทางอีกยาวไกลไหมวันนี้เหลือ115 วันแล้วที่นายกการันตี ไว้นะครับตั้งเป้าไว้นะครับ ก็เหลืออีก48 ล้านคนก็แล้วกันนะครับ จะต้องเอาคน48 ล้านคนมาฉีดวัคซีนในได้2เข็ม ในวันที่16 ตุลาคมนั้นจะต้องเป็นคนสุดท้าย คนที่50 ล้านพอดีนะครับ ในวันที่16 ตุลาคมนั่นแปลว่าการเป้าหมายที่ท่านนายกวางไว้นั้นได้ ประสบความสำเร็จแล้วเมื่อคนในประเทศได้รับวัคซีน 75% คือ50 ล้านคนมันก็เบาแรงนะครับเราไปที่ไหนก็หมายความว่า เราไปที่ไหนเราไปตลาดนัด ที่ไหนสักที่เราไปในที่คนเยอะๆสักที่ก็หมายความว่าคนรอบตัวเรานั้น อย่างน้อยก็75 คนนะครับจาก100 คนมี75 คนที่ฉีดวัคซีนครบถ้วนแล้วแต่ณวันนี้เราไปที่ไหน เราไปตรงไหนเรา100 คนฉีดวัคซีนครบถ้วนแค่3 คน97 คนนั้นยังไม่ได้ฉีด <laughs> ได้ฉีดอยู่8 คนไม่ได้ฉีดอีก92 คนนะนี่คือสถานการณ์โควิด-19 ในประเทศไทย ว่าการระบาดหรือเกิดคลัสเตอร์ใหม่ๆที่ทำให้การระบาดมันจะต้องมีเพิ่มขึ้น เพราะวันนี้ผมไปตลาดนัดหรือท่านไปตลาดนัดนะครับ คนที่ล้อมรอบท่านอยู่100 คน200 คน300 คนก็ตาม100 คนมีคนฉีดได้แค่ไว้ ฉีดสำเร็จเสร็จสรรพแล้วไม่มีการไม่น่าจะมีแพร่เชื้อให้เพื่อนเนี่ยแค่3 คนกันเอง ส่วนอีก97 คนนั้นรอบตัวท่าน ยังไม่ได้ฉีดสักคนเนี่ย <laughs> นะครับดังนั้นณวันนี้ผมจึงเรียนว่ายอดของการ ฉีดนั้นเรายังน้อยอยู่นะครับแต่ถ้าเมื่อเทียบกับต่างประเทศเมื่อเทียบกับประเทศอื่นเราก็ถือว่าฉีดได้มากในเอเชียประเทศหนึ่งเช่นกันแต่ณวันนี้ความต้องการคือ 75% ของประชากรต้องได้รับวัคซีน2 เข็มหรือ2 โดสนะครับ วันนี้บ้านเราเพิ่งได้3 ล้านคนเราต้องการคนที่ฉีดวัคซีน2 โดสนี้50 ล้านคนนะครับ ผมเลยมาหารดูว่านายกตั้งควันธงไว้ว่าต้อง120 วันจะเปิดประเทศโดยการฉีดวัคซีนให้ครบ50 ล้านคนคือ100 ล้านโดสก็ผมก็ลองหารเลยนะครับว่า หลังจากนั้น วันที่16 มิถุนายน 2513 เป็นต้นมานะ ทำอย่างไรถึงให้ครบ100 ล้านโดสในวันที่10ใน120 วันก็คือ 16 ตุลาคม ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนเราต้องฉีดวัคซีนให้ได้วันละ 775,000 โดสนะครับ 775,000 โดสทุกวัน แล้วเราจะเข้าเป้าหมายครบ100 ล้านโดสในวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ตามที่นายกตั้งใจไว้ แล้วก็เมื่อครบแล้ว 75% แล้วเราก็จะเห็นว่าการติดเชื้อก็จะลดลงในสหรัฐอเมริกาวันนี้ก็ฉีดได้ 49.3% ปรากฏว่าคนในสหรัฐอเมริกาหลังจากที่ติดเชื้ออย่างรุนแรงวันหนึ่ง 90,000 80,000 คนวันนี้เขาลดลงเหลือแค่ 4,354 คนเท่านั้นในสหรัฐอเมริกานะครับหลังจากที่เขาฉีดวัคซีนขึ้นมาได้ 49.3% ก็คือเกือบครึ่งประเทศ นะครับในสหรัฐอเมริกา วันนี้ท่านพลพัฒน์บอกมาเมื่อคืน2 คืนที่แล้วว่ายังมีผู้คนที่ยังไม่อยากฉีดอยู่อีกหลายคน <laughs> ก็คือตอนนี้จะฉีดได้ประมาณครึ่งหนึ่ง แต่ผลของการฉีดวัคซีนได้ครึ่งประเทศ ทำให้ยอดของการติดเชื้ออย่างน้อยผมเห็นแล้วว่ายอดของการติดเชื้อที่เคยมี 90,000 80,000 70,000 60,000 แล้วก็ลดลงมาเหลือ 20,000 30,000 วันนี้เราได้เห็นยอดของการติดเชื้อประจำวันในสหรัฐอเมริกา ไม่ถึงหมื่นคนนะครับ นี่คือเรื่องราวที่ ผลของการฉีดวัคซีนนะครับแล้วการเสียชีวิตในสหรัฐอเมริกา 1,000 คน 2,000 คนก็เกิดปรากฏการณ์ขึ้นมาหลังจากที่ฉีดวัคซีนวันนี้การ ล้มตายของผู้คนในสหรัฐอเมริกาวันนี้เหลือแค่88คนนะครับจากที่ล้มตาย 1,000 กว่า 2,000 ก็เคยมี900 700 600 ลดลงมาเรื่อยๆวันนี้เหลือ88คนของการเสียชีวิต ประจำวันนะครับส่วนการเสียชีวิตในภาครวมนั้นในระยะแรกเขาไม่ได้ฉีดวัคซีนเขาไม่ได้ เว้นระยะห่างเขาไม่ได้ต่างๆทำให้คนล้มตายถึง 616,000 17,000 คนในสหรัฐอเมริกานี่คือเรื่องราวที่ผมกำลังจะบอกว่าเราจะต้อง ร่วมช่วยกันนะครับจะบอกให้ท่านนายก ดำเนินการอยู่คนเดียวถ้าพี่น้องไม่ร่วมมือในประเทศ เขมร เขาให้รางวัลคนที่ฉีดครบ1ล้านคนก็อาจจะให้รางวัลไป 200,000 บาทคนในสหรัฐอเมริกาเขาก็มีโปรโมชั่น ครบคนที่1ล้านอาจจะได้1ล้านคนที่2ล้านครบคนที่2ล้านก็ได้2ล้าน คนไหนโชคดีเช็คปอดครบคนที่5ล้านก็ได้5ล้านอะไรก็ว่าไป บ้านเราโปรโมชั่นนี้ยังไม่มีเพราะวันนี้เขายังถือว่าคนยังอยากจะฉีดอยู่ แต่พอสักพักหนึ่งนะครับ โดยสัญชาตญาณผมบอกไว้ก่อนล่วงหน้าเลย พอเขาฉีดวัคซีนกันไปได้สัก20ล้านคน40ล้านคนข้างหน้าเนี่ยครับที่จะถึงเนี่ยเพราะตอนนี้วัคซีนกำลังเดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทยสิ้นปีนี้วัคซีนจะเข้ามาถึง150ล้านโดสก็คือฉีดให้กับคนได้75ล้านคน150ล้านได้กี่คน2 74นะก็75ล้านคนนะครับสิ้นปีนี้ พอฉีดวัคซีนไปได้ครบ20ล้านคน30ล้านคน คนก็เริ่มจะไม่อยากฉีดแล้วนะครับไม่อยากฉีดวัคซีนนะ ก็จะทำให้โรคก็จะรออยู่แต่ไม่หายขาดไม่เบาบางให้สิ้นสุดนะครับ ดังนั้นวันนี้ วัคซีนต้องรีบเข้ามาเท่าไหร่และก็รีบฉีดไปใน120วันที่เหลือที่นายกบอกเร่งรัดไอ้เต็มที่และฉีดไอ้คน พอสัก20สายใกล้ได้สัก10ล้านคน วันนี้เราเพิ่งได้อย่างที่ผมเรียนนะครับวันนี้เราเพิ่งได้แค่2ล้านคนเองสำหรับคนที่ฉีดครบ2เข็มถ้าเราฉีดครบ10ล้านคน15ล้านคน20ล้านคนเมื่อไหร่ก็จะเห็นผลทันทีว่า โรคไวรัสโควิด -19 ในเมืองไทยจะต้องทุเลาเบาบางลงจากการติดเชื้อประจำวัน 3,100 3,000 วันนี้ 3,175 คน ข้อคงอาจจะลดเหลือ3คน5คน10คน อย่างนี้ก็คือเป็นเพราะอะไรครับอย่างนี้ก็เราก็สามารถไปทำหากิน ธุรกิจธุรกรรม สภาพเศรษฐกิจต่างๆก็จะงานการก็สามารถเปิดได้พี่ประนอมอยู่ลาบก็ไปขายสินค้าโอท็อปต่างเมืองทองธานีตามสถานที่ต่างๆได้อย่างอุ่นใจงานการต่างๆเขาก็มีกิจกรรมต่างๆก็มีก็จะเป็นการเพิ่มและหมุนเวียนรายได้เกิดขึ้นในประเทศนะครับ นั่นแปลว่าวันนี้สิ่งชี้ขาดอย่างเดียวก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนเท่านั้นนะครับการเติมวัคซีนคือการเติมภูมิคุ้มกันให้กับคนในชาติของเรา เติมได้ไวเท่าไหร่เติมได้มากเท่าไหร่ โรคลดน้อยถอยลงเมื่อไหร่ ความเชื่อมั่นความเชื่อถือความ มั่นอกมั่นใจ ที่เขาจะเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยที่คนไทยจะคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวคือคนไทยจะไปทำธุรกิจธุรกรรมอะไรต่างๆก็จะมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าณวันนี้เราฉีดวัคซีนได้น้อยได้แค่2ล้านคนจากคน75ล้านคนนั้น ก็คนที่อยากมาเที่ยวเมืองไทยนั้นก็ต้องจะเฮ้อคอดูก่อนว่า ประเทศที่ผมจะไปเที่ยวนั้นคนของเขา ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ครบถ้วนกระบวนการหรือยัง ได้เป็นที่ยอมรับหรือยัง ถ้าได้น้อยก็เป็นตัวชี้วัดต่อไปในเรื่องของการพัฒนาใครจะมาลงทุนลงรอนถ้าประเทศนี้ยังฉีดวัคซีนได้น้อยก็คงไม่กล้าอยากมานะครับเรียนอย่างนี้ก็แล้วกันมันจะต้องหันหน้าไปหาประเทศที่มันฉีดวัคซีนได้มากแล้วนะครับดีกว่าอัตราเสี่ยงความเสี่ยงต่ำกว่านะครับหรือการไปท่องเที่ยวก็ตามผมบอกว่าคุณวันนี้โรคระบาดอยู่ในเมืองไทยตูมตามนะครับแต่คนไม่ได้ฉีดวัคซีนในคนฉีดวัคซีนก็ได้แค่2ล้าน3ล้านคนผมว่าทุกท่านนะครับก็คงไม่อยากมานะแต่สมมุติว่าประเทศไหนเขา ฉีดวัคซีนได้มากแล้ว 50-60% แล้ว ผมว่ามันไปทางนั้นแหละครับนี่โดยพื้นฐานคงไม่มีใครหรอกครับที่จะมุ่งหน้ามาหาโรคใส่ตัว ไม่มีใครนะครับที่จะมาวัดดวงมาเสี่ยงดวงทู่มีแต่ตุ้งแต่ตังแล้วต้องมาเที่ยวต้องมาจับจ่ายจ่ายตรอยต้องเสียตังเองแล้วยังต้องเอาโรคกลับพากลับบ้านไปอีกคงไม่มีใครนะครับ มันดังนั้นบ้านเราเองเราคัดกรองคนอื่นเขาว่าการที่จะมาเที่ยวคุณต้องฉีดวัคซีนครบนะครับแต่ท่านอย่าลืมนะครับเราคัดกรองเพื่อนเพื่อนเราคัดกรองเราเหมือนกันเพื่อนก็ไม่อยากมาเหมือนกันถ้าเรายังฉีดวัคซีนไม่ครบนะครับ 200,000 วันนี้ได้2ล้านนะเราจะให้สัก50ล้านคนในเดือนตุลาคมนี้ดังนั้นวัคซีนถ้าใครได้มีโอกาสก็ฉีดฉีดฉีดกันไปนะครับวันนี้ ซิโนฟาร์มก็เข้ามาแล้วก็ที่เขาลงทะเบียนไว้ไอ้นี่ฉีดเสียตังค์นะ <laughs> ตามหน่วยงานต่างๆที่ชื่อไปไอ้ฉีดเทศบาลก็ดีอบตก็ดีอบจก็ดีนะครับก็ต้องเสียตังค์บริษัทห้างร้านต่างๆที่เอาไปองค์กรต่างๆก็ต้องเสียตังค์ทั้งนั้นนะครับอันนี้คือเป็นวัคซีนต่างเลือกส่วนใครที่ไม่ต้องรอเลือกก็ ฉีดรอฉีดจากรัฐของรัฐก็เดี๋ยวจะเข้ามาทยอยเข้ามาอย่างมากมายทีเดียวพอเพียงกับคน50ล้านคนในเดือนตุลาคมนี้นะครับ เมื่อกี้ก็เห็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า จะ ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นจะบริจาคแอสตราเซเนกาให้อีกนะครับก็รอรับกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวใครได้ฉีดปุ๊บก็ฉีดเลยฉีดเลยไม่ต้องรอนะ เราก็จะได้ภูมิคุ้มกันหมู่ของประเทศจะได้แข็งแกร่ง คนก็อยากจะมาทำงานด้วยคนก็อยากจะมาร่วมกิจกรรมด้วยอยากจะมาท่องเที่ยวด้วยนะครับนั่นคือเรื่องราววันนี้ผมเรียนแล้วตั้งแต่เมื่อคืนว่า นายกรัฐมนตรีคนเดียวทำไม่ได้หรอกครับ